จีนพบถนนเมืองหลวงโบราณเก่าแก่กว่า สองพัน ปี คณะนักโบราณคดีพบการค้นพบครั้งสำคัญ เมื่อพบถนนกว้าง สามสิบสี่ เมตร ยาว สองจุดห้า กิโลเมตร ที่คาดว่ามีอายุเกือบ สองพัน ปี ที่ตั้งอยู่บริเวณแหล่งโบราณคดี นครหลวงโบราณลั่วหยาง มณฑลเหอหนาน ทางตอนกลางของจีน ถนนดังกล่าวสร้างขึ้นเมื่อยุคราชวงศ์ฮั่นตะวันออก ซึ่งใช้งานจนถึงราชวงศ์เว่ยเหนือ เป็นถนนสายหลักเชื่อมฝั่งตะวันออกและตะวันตก โดยทอดยาวระหว่างแหล่งโบราณคดีซีหมิงเหมินและชิงหยางเหมิน ทางตอนใต้ของลั่วหยาง โดยหลิวเทา นักวิจัยจากสถาบันโบราณคดี บัณฑิตสังคมศาสตร์แห่งชาติจีนเผยว่า การค้นพบถนนครั้งนี้ทำให้ทีมวิจัยได้ข้อมูลเกี่ยวกับโครงสร้างของถนน ตำแหน่งที่ตั้ง รวมทั้งการเก็บรักษาโบราณวัตถุที่อยู่ใต้ดิน และถนนยังแสดงให้เห็นถึงชั้นดินที่มีความแตกต่างกันตามช่วงเวลาต่างๆ พร้อมกับร่องรอยของล้อเกวียน
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ